สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟค่ะธาตุสุดท้ายที่คิมจะอัดให้นะคะ เอาล่ะธาตุไฟความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟค่ะ และนี่เป็นการดูดวงแบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นมึงอย่าดราม่าโอเคไหมห้ามดราม่าให้ดูเป็น guideline ชีวิตถ้าไหนคิมเตือนให้มึงจำไว้นะคะเขาเรียกว่าอะไร คือก็แบบถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์จริงๆให้ฟังที่คิมเตือนไว้นะคะโอเคไหมแค่นั้นเองนะคะอย่าไปคิดอะไรมากค่ะ แล้วก็ จะดูดวงแบบไหนก็ดูใต้คลิปเอานะคิมไม่ขี้เกียจพูดแล้วค่ะนะคะเอาละ ID ไลน์คิมอยู่มุมจอเช่นกันนะคะแล้วเอาละมาดูความรักของชาวธาตุไฟค่ะ2 week สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะคะมาดูซิ ว่ามันจะเป็นยังไงเอาละมาดูก่อนว่าชาวธาตุไฟค่ะที่ผ่านมาคุณเจออะไรในความรักของคุณคนโสดท้ายคลิปเช่นเคยนะจ๊ะเอาล่ะมาดูซิชาวธาตุไฟ ใบแรก4เหรียญอ่ะฮะ Queen of Swords Page of Swords ค่ะ Five of Cups อือฮึ Knight of Pentacles ว้าวแล้วก็เป็น Two of Wands เอาล่ะคิมมองว่าตัวคุณนะที่ผ่านมานะ โคตร toxic กับความสัมพันธ์เลยไม่เห็นการเลิกนะคิมยังไม่เห็นนะคะแต่คุณเห็นแค่ว่าคุณเกือบจะเลิกอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณซิที่ผ่านมาเขาเป็นไงคือแบบสุดๆของความหนักใจความกังวลเลยค่ะคนชาวธาตุไฟที่ผ่านมานะเอาล่ะมาดูซิ มาดูเขาคนนั้นของชาวธาตุไฟค่ะว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรขอดูหน่อย The Strength ค่ะ Judgment ค่ะ Page of Wands ค่ะ1ถ้วยค่ะ Emperor ค่ะแล้วก็เป็น10ถ้วย คิมมองว่า เขาคนนั้นคุณก่อนตัวคุณก่อนตัวคุณที่ผ่านมาเอาเรื่องราวที่คุณเจอมาก่อนนะที่ผ่านมาคิมมองเห็นความที่คุณรู้สึกว่าคุณ toxic กับตัวเองอันดับแรกเลยนะคะ คือคุณไปเขาเรียกว่าอะไรคุณไปเจอเหตุการณ์ที่มันเฮ้ยเหมือนกับก็เขาไม่ได้สนใจคุณ ignore นึกออกใช่ไหมนะคิมเห็นความหนักใจของคุณการคิดวนไปวนมาหลายครั้งว่ากูจะเอายังไงดีอยากจะเหวี่ยงให้มันพังออกไปเลยก็คืออยากทำเหมือนกันนะคิมเห็นว่าคุณเกือบที่จะล้มความสัมพันธ์นี้เกือบจะอยู่ความสัมพันธ์นี้แต่ไพ่สุดท้ายเป็น2ไม้เท้าซึ่งคุณยังไม่ทันได้ตัดสินใจอะไรคิมต้องพูดอย่างนี้นะเหมือนกับว่ารอตัดสินใจก่อนรอก่อนให้ตัวเองใจเย็นก่อนอารมณ์แบบนั้นค่ะเพราะว่าคิมเห็นคนคนหนึ่งที่คุณเจอแฟนของคุณหรือคนที่มีคู่นะคนนั้นของคุณนะเขาทำตัวเหมือนเด็ก ทำตัวเหมือนเด็ก ignore คุณนู่นนี่นั่น คือดูไม่สนใจดูไม่ใส่ใจคุณปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวคุณก็งงว่ามันจะเอายังไงนะเพราะคิมเห็น5ถ้วยขึ้น แล้วก็ Knight of Pentacles ขึ้นแต่มันเป็น2ไม้เท้าตรงนี้นะคะ คืออารมณ์เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเจอมัน toxic เกินไป คุณอยากจะเหวี่ยง อยากจะ เอาให้มันจบๆไปเลยมึงจะเอายังไงก็เอาแบบนั้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็เขาเรียกว่าอะไร เลือกที่จะรอก่อนรอตัดสินใจก่อนอารมณ์แบบนั้นค่ะนะ ตัวเขาเป็น The Strength นะคะ The Strength แล้วก็เป็น Judgment Page of Wands 1ถ้วย King The Emperor แล้วก็เป็น10ถ้วยคิมมองว่าที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างที่จะอดทนกับทุกเรื่องที่เขาเจอเหมือนกันนะคิมเห็นตรงนี้ไพ่ครอบครัวของเขาขึ้นอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวของเขานะคะที่ทำให้เขาหายไปหรือทำให้เขาไม่สนใจคุณนะคิมมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะแยกแยะ ปัญหาออกได้ เมื่อเขามีปัญหาปุ๊บเขาเอาปัญหาทุกอย่างมารวมกันค่ะนะคะนะมีการที่ผ่านมาสิ่งที่เขาทำถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหมเขาอยากคุยเพราะคุณเขาก็รักคุณคิมมองอย่างนั้นนะคะแต่คิมมองว่าเรื่องของเรื่องอะที่เขาเจอคิดว่ามันเป็นเรื่องครอบครัว หรือว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องของเขานึกออกใช่ไหมคือเขาไม่สมควรที่จะเอาเรื่องพวกนี้มาใส่หัวคุณคิมมองอย่างนั้นค่ะนะคะเพราะตัวเขาก็เป็น The Strength ขอขยาย Strength ตรงนี้เนี่ยอ่ะฮะได้ The Empress The Empress The Emperor พ่อแม่ครอบครัวแน่นอน7ดาบปัญหาในครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเจอเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รู้ว่าเขาเจออะไรนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรตัดสินใจแบบรวดเร็วบางทีเขาอาจจะต้องกำลังเจอเรื่อง toxic มากๆเขาถึงไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้คุณต้องใจเย็นๆกว่านี้นะคะเอาล่ะทีนี้ คิมขอดูหน่อย ว่า ใจของคุณเป็นเช่นไรคะมาเจาะใจคนชาวธาตุไฟกัน ใจร้อนไงธาตุไฟเนี่ยใจร้อนทำอะไรคิดจะทำอะไรก็คิดจะทำเร็วๆคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรคบกับคนธาตุน้ำจะดีค่ะ <laughs> ให้มันน้ำมันดับไฟบ้างอะไรบ้างนะเอาล่ะมาดูค่ะว่าความรู้สึกของชาวธาตุไฟค่ะมาดูซิว่าคิมขอเจาะหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง เอาล่ะ ความรู้สึกของชาวธาตุไฟจ้ามาดูเจาะใจคุณหน่อย9ไม้เท้าค่ะ The Hierophant Knight of Wands The Empress ค่ะแล้วก็ King of Wands ขยายเลยดิได้ Judgment ในใจคุณนะมันมีแต่ความอยากเคลียร์ อยากจะพูดเรื่องปัญหาเนี้ยอยากจะตกลงให้แม่งรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าเฮ้ยมึงมีปัญหาอะไรอ่ะนึกออกใช่ไหมคือเพราะว่าคิมมองว่าทุกปัญหาที่เจอทุกปัญหาที่มีความ toxic เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่คิมไม่เห็นการพูดคุย นะคะคิมไม่เห็นการที่ เคลียร์ปัญหาตรงนั้น หรือไถ่ถามปัญหาตรงนั้นคิมไม่เห็นนะทั้งที่เนี่ยคุณเนี่ยอยากเคลียร์จะตายนะคะ ดูดิคืออยากเคลียร์ judgment เนี่ยเป็นการตกลงกัน อยากเคลียร์แต่มันเป็นปัญหาที่อยากเคลียร์แต่เนี่ยพอเขาเข้ามาทุกอย่างมันดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเขากลับมาคุยอ่ะเราก็ไม่กล้าถามตรงนั้นนึกออกใช่ไหมนะคือคิมคุณก็แค่เขาเรียกว่าอะไรคุณก็แค่รอให้เขาพูดเองอ่ะ ใจคุณอ่ะมันรอไม่ได้หรอกคิมจะบอกให้ ใจคุณอ่ะมันอยากเคลียร์ให้แม่งรู้แล้วรู้รอดไปเลย เอาให้ชัวร์เลยว่ามึงจะเอายังไง คือแบบ หรือไม่ก็มึงกำลังเจออะไรกูช่วยได้หรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้นนะคะคือแต่ที่คุณได้รับคือเขาไม่พูดปัญหาที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาหายไปเขาทำอะไร คุณไม่เห็นนะคะคุณเขาเรียกอะไร คุณไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรแบบนั้นค่ะนะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเข้าถึงยากมากๆคนคนนั้นของชาวธาตุไฟนะคะเอาล่ะทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณซิอยากรู้ในใจเขาค่ะ คิมอยากรู้ในใจเขา เอาล่ะมาดูในใจค่ะ ใจของเขาเป็นเช่นไร ดูความรู้สึกความนึกคิดเขาสิ เรื่องเยอะนะเราเนี่ยขอตัดอีกรอบหนึ่งค่ะ พอดีเมื่อกี้ รู้สึกไม่ค่อยจะดีกับการฉีกไพ่ เอาล่ะ มา Six of Wands Queen of Pentacles ค่ะ The Strength The Hermit ค่ะ แล้วก็เป็น8เหรียญว้าว คือประเด็นคือว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องราวในใจหรืออะไรมากหรอก มันเป็นคำพูดในใจ คิมต้องพูดคำว่ามันเป็นคำพูดในใจ เพราะว่าคิมรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณน่ะ อดทนกับเขาสักนิดนึงอ่ะ นี่มันเป็นคำพูดในใจอ่ะ The Strength Queen of Pentacles คือประเด็นคือว่า อย่าหาปัญหาหรือว่าอย่าคิดว่าเขามีคนอื่นเลย เพราะเขามีคุณคนเดียว นะคะคิมเห็น Queen of Pentacles ผู้หญิงที่มีค่าของเขา เขาต้องการให้คุณอดทนกับเขาสักหน่อย The Hermit นะคะเกิดขึ้นว่าเขาอาจจะหายไป แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่านั่นคือเขาทำงานหรือว่าเขากำลังพยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะ แต่เขาจะกลับมาเสมอ ซึ่งคิมมองว่าตัวคุณกำลังเจอเดี๋ยวขอขยายตรงนี้ The World แล้วก็เป็น Two of Wands เนี่ย คือไพ่มันสวยมากนะ คือ เขากำลังทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณน่ะ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าคุณอย่า toxic กับตัวเองเลยหรืออะไรเลย บางครั้งเขาอาจจะหายไปเนี่ย มันเป็นคำพูดจากปาก คิมมองว่าพูดในใจนะ เพราะว่าถ้าคิมอ่านเป็นการกระทำหรืออะไรเนี่ย มันไม่ใช่การกระทำที่มันอยู่ในใจ มันไม่ใช่แต่มันเป็นคำพูดที่เขาอยากจะบอกคุณมากกว่านะคิมเห็นอย่างนั้นนะ เนี่ย ง่ายๆเลยว่าเขาจะกลับมาเสมอค่ะไม่ว่าเขาจะหายไปนานแค่ไหนก็ตามนะคะนะเขามีคุณคนเดียวนะคะไหนให้คุณอดทนกับนิสัยของเขาหน่อยหรือกับอะไรที่เขาเจอหน่อยเพราะเขากำลังทำทุกทางเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรเห็นไหม8เหรียญเป็นการสร้างหรือการทำงานนะคะที่ทำงานอย่างหนักค่อนข้างหนักพอสมควรหรือเจออะไรที่มันหนักๆพอสมควร The World การที่เราอาจจะอยู่ไกลกันหรืออะไรก็ตามที่ต้องรอการเจอกันแล้วก็2ไม้เท้าคือการรอคือคุณ รอสักหน่อยนะบางทีเขาอาจจะ toxic กับตัวเขาเองอยู่นะคะเพราะฉะนั้น บางทีคิมเข้าใจว่าคนธาตุไฟมันใจร้อน คิมอยากให้คุณใจเย็นๆก่อนนะมันเป็นคำพูดจากเขาอ่ะมันไม่ใช่การกระทำนะคิมไม่สามารถอ่านเป็นการกระทำได้เอาล่ะทีนี้ ตัดออกไปมาดูอันนี้ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่สิ เอาล่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนค่ะช่วง2 วีคสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมค่ะ เอาล่ะคนโสดค่อยว่ากันทีหลังนะคะเอาล่ะมาดูซิ เอาล่ะ ใบแรก6ถ้วยค่ะ Hangman 6ไม้เท้า The Empress แล้วก็เป็น4เหรียญคิมมองว่า อ่ะฮะ4ถ้วยขอตรงนี้อีกสักนิดนึงเป็น Queen of Cup คิมมองว่าตัวเขานะคะหรือไม่ก็คุณกับเขาเนี่ยช่วง2 วีคสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการที่คุณจะเริ่มคิดอะไรเรื่องเขาน้อยลงนะคะเหมือนกับว่าเริ่มที่จะไม่ค่อยสนใจในการกระทำของเขาแล้วเริ่มที่จะปล่อยวางได้อะไรได้นั่นคือทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้ามันหายไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเองอารมณ์เป็นแบบนั้นคือเหมือนคุณจะรู้สึกดีขึ้นได้นิดนึงแต่ถามว่ามันยังมีอารมณ์ของการที่มันยัง toxic ในใจอยู่ไหมมันยังมีบ้างมันคือแฟนทั้งคนหายไปอ่ะมันต้องมีสิถูกไหมนะคะมันต้องมีแล้วแหละนะคะแต่คิดมองว่าคุณจะเป็นช่วงที่คุณจะคิดหนักอีกครั้งค่ะคือต่อให้ชาวธาตุไฟเนี่ยต่อให้คุณจะเข้าใจคนอื่นยังไงแต่คุณจะเมื่อเจอความรักปุ๊บคุณจะพังทันทีคุณจะเป็นแบบอารมณ์แบบคือ control ทุกเรื่องได้แต่เรื่องความรักคุณพังมากคิมบอกได้เลยในใจคุณนะคะเพราะว่าคิมเห็น Queen of Cup ตรงนี้การคิดตลอดเวลาว่ามันจะเป็นยังไงต่อวะมันจะคือคุณมีความกังวลความนอยอยู่ตลอดเวลาในความรักนะคะคิมเข้าใจเพราะว่าการหายไปหรือการมาไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยจะดีนะคะมันไม่แปลกถ้าคนรักธาตุไฟจะคิดนะคะแต่คิมยังไม่เห็นการเลิกราแค่เขาเรียกว่าอะไรอย่าไปคิดมากนะคิมมองว่าอย่าไปคิดมากแล้วกันค่ะเพราะว่ายังไงเขาก็จะกลับมาเสมอและจะมีการหายไปอีกนะคะมันจะมีการหายไปอีกอย่างแน่นอนนะคะแต่แค่ คุณอย่าไป toxic อะไรกับมันเยอะอย่าไปคิดอะไรกับมันเยอะนะไพ่คุณก็บอกอยู่ว่าคุณรู้สึกดีขึ้นมากแต่แค่คุณยังมีติดตรงนี้อยู่นิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันยังมีการจากไปแล้วจะมีการกลับมาใหม่อย่างที่บอกว่ารอเรื่อยเปื่อยรอเบื่อเลยสี่ถ้วยสี่เหรียญนะรอบนี้อาจจะหายไปนานหน่อยนะแต่เขาจะกลับมาเสมอค่ะยังไม่เลิกกันโอเคไหม เอาล่ะมาดูพี่เอ็นเจี๊ยบแนะนำชาวธาตุไฟหน่อยสิ พี่เอ็นเจี๊ยบแนะนำชาวธาตุไฟหน่อย ธาตุไฟเป็นคนคิดมากค่ะ แนะนำหน่อยสิ เอาล่ะใบแรกคืออะไร10 ดาบ2ถ้วย10ไม้เท้า The Star แล้วก็ Queen of Swords เขาบอกว่าอย่าพยายามที่จะทำอะไรให้มันแข็งกร้าวหรืออะไรเลยนะคะอย่าคิดอะไรเยอะเลยเดี๋ยวคิมเปิดให้10ใบด้วยซ้ำนะคะอย่าพยายามไปเสาะหาเสาะรู้อะไรเรื่องของเขาเลยค่ะนะคะเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึก toxic ตัวเองเปล่าๆคิมไม่เห็นไพ่การเลิกลาเลยนะให้ตายแต่ถ้าถามว่ามันจะเลิกได้ไหมมันเลิกได้นะเพราะว่าคิมเห็น Queen of Swords ในตัวคุณคือการที่อยากตัดสินใจอยากจะเป็นคนที่เคยเป็นคิมนึกออกนะอยากจะเป็นคนตัดสินใจไวๆแบบนั้นอยากจะเป็นคนที่กูไม่อยากจะง้อมันแล้วอะไรแบบนั้นค่ะแต่คุณยังทำไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จบความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็ไม่สามารถจบมันได้ทุกอย่างมันสร้างมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าจงขอบคุณนะคะที่เขาส่งคนคนนั้นมาให้คุณถึงแม้จะ toxic หน่อยก็ถือว่าทดสอบความอดทนกันก็แล้วกันค่ะนะคะนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุไฟสำหรับคนมีคู่ต่อไปคิมขอเปิดคนโสดชาวธาตุไฟ มาดูคนโสดชาวธาตุไฟสิ อยากรู้จังเลยที่ผ่านมาเป็นเช่นไร ขอบคุณสำหรับคนที่ทำ timestamp มาให้ด้วยนะคะขอบคุณมากจริงๆนะจ๊ะ ขี้เกียจค่ะขี้เกียจนะเป็นคนขี้เกียจค่ะ มาดูคนโสดสิ ช่วยเหลือตัวเองนะคะดูช่องเนี้ย โอเคไหมเจ้าของ channel ขี้เกียจค่ะ เอาล่ะ มาดูสิ คนโสดชาวธาตุไฟ ดูหน่อยว่าคุณเจออะไรที่ผ่านมา Six of Pentacles Judgment จ้า Ten of Swords ค่ะ8ดาบแล้วก็เป็น Queen of Wands คุณคนโสดไม่ปิดใจนะคิดไม่เห็นคุณปิดใจ แต่คุณแค่ไม่สนใจมึง คือประเด็นคือถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่แม้แต่นิดเดียวหรือว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไอคนนี้มันไม่ใช่คือคุณไม่คุยเลยเว้ยคุณตัดออกเลยเว้ยคือคุณรอคนที่มันใช่จริงๆอ่ะคนโสดนะคุณรอคนที่จะเข้ามาสั่นหัวใจคุณได้อะไรแบบนั้นนะคือคุณไม่รีบเรื่องของความรักคิดว่าคุณไม่รีบเพราะคุณรอคนที่ใช่จริงๆนะจัดเมนรอให้พระเจ้าส่งมา รอให้คนข้างบนเขาส่งมาคนคนนั้นมาให้คุณแล้วคุณจะรู้สึกได้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะรู้สึกได้เมื่อเจอคนคนนั้นนะคิมไม่เห็นคุณรีบในเรื่องของความรักนะคุณแค่รอคนที่มันใช่จริงๆค่ะนะคะคนอื่นจะเข้ามาให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะเอาเงินทองมาให้หรืออะไรมาให้คิมมองว่าคุณดูไม่สนใจนะเพราะคุณไม่ชอบเป็นมือที่3ของใครค่ะคนชาวธาตุไฟนะคะต่อให้แบบเอาเงินมาให้แต่ถ้ารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วคุณไม่อยากจะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงให้มันเขาเรียกว่ามีราคีอะไรแบบนั้นนะจ๊ะเอาละจ้ะ ทีนี้ขอดูหน่อยสิว่า2 วิสุดท้ายคนโสดเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณไหม มาดูซิว่าฟ้าเขาจะเหวี่ยงคนคนนั้นมาให้คุณหรือเปล่าหรือว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะแต่คิมก็ไม่เห็นว่าคนโสดชาวธาตุไฟจะเดือดร้อนอะไรนะคะไม่รีบในเรื่องของความรักค่ะเอาละขอดูหน่อย ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม2 วิสุดท้ายค่ะรู้ว่าเป็น guideline ชีวิตเอาละตัวเอง เอาเรามาดูซิ The Star ค่ะ5 ดาบ7ไม้เท้า Hierophant แล้วก็ เป็นอะไร The Fool ปะ คือประเด็นว่าคนโสดจ๋าคุณเนี่ยอยู่ด้วยความหวังจริงๆว่ากูจะต้องเจอคนคนนั้นถ้ามันไม่ใช่กูไม่ยอมเอาใครมาวุ่นวายกับชีวิตกูกูยอมเป็นโสด กูยอมแต่งงานช้าแต่กูขอเขาเรียกอะไรขอกูเจอคนดีเหอะนะคิมเห็น2 วิสุดท้ายคุณก็ยังมีความสุขกับชีวิตตัวเองค่ะนะคะนะยอมเป็นคนที่ยอมให้คนอื่นเรียกคุณว่าขึ้นคานก็ได้คุณไม่เป็นไรเพราะคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องรักที่มันไม่ใช่คิมบอกนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าการที่เราไปเสียเวลากับคนที่รู้สึกว่าไม่ใช่ตั้งแต่แรกเนี่ย คือคนที่ใช่มันไม่ต้องพยายามนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่พยายามกับใครค่ะถ้าเขาไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณก็ยังเป็นโสดอยู่ค่ะ2 วิสุดท้ายนี้นะจ๊ะก็ยังเป็นโสดอยู่จ้ะแต่ก็มีความสุขกับชีวิตโสดนะเพราะคิมเห็น คุณมี The Fool ขึ้นนะคะเอาล่ะนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุไฟค่ะเดี๋ยวคิมจะอัพคลิปราศีต่อไปวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันค่ะ